สวัสดีครับผม พามากินข้าวครับผม วันนี้ซื้อมา บ่ได้ทำเองเลยวันนี้ซื้อมา สั่งจากแก๊ปมา สั่งมา3อย่างครับผม เดี๋ยวก่อนเด้อ ครับผม ตำป่า มีตำป่าแล้วก็ ตำลาวครับผม ตำลาว แล้วก็มีนี่เลยครับผม ลาบดิบครับผม ก้อยดิบ นี่ครับ ใบ มาเด้อแซ่บๆครับผม ลืมอย่างหนึ่งข้าวเหนียวครับผม โอ้ย ข้าวเหนียว นึ่งเองครับผม เดี๋ยว ลืมอย่างเอาอย่างมาปิดอันเดี๋ยวมันจะ โอเคครับ แกะเลยครับผม อันนี้เป็นลาบดิบก้อยดิบนะ ก้อยดิบนี่กี่บาทในลืมแล้ว ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ก้อยอีสานครับ ตำ อันนี้ส้มตำ ตำลาว อันนี้ตำป่า โอเคเดี๋ยวผมแกะกัน แสบบ่เนาะร้านนี้ แสบบ่ อือหือ ปลา โอเคตั้งกองหยอกเลยครับผม ไปชิมส้มตำกันเนาะ นี่ตำปลาครับผม ได้ผ่านอยู่ครับผม ไปเอาซ้ำมาโอ้ลูกมันขนาด โอเคมาข้าวเหนียวครับผม ฮ้อนๆ กินกับลาบอาหารเนาะ กินไหมครับผม อาหารเป็นยัง จับเลยครับผม ขมพอดีเลยครับผม จับเบ๊ะ นะครับกินข้าวด้วยกันครับผม มาอยู่ครับผม ตำปลาเนี่ยมันต้องกินเล่นเนาะ ตำป่ามันต้องทานเล่นครับผม แสบลิ้นได้แล้วเนี่ย แซ่บๆครับผม เอาลาบ ส้มตำกับลาบ รสชาติโอเคอยู่ครับผมเดี๋ยวจิ้มตำปลาหลอบ ตำปลามันหวานไปหน่อย เส้นเนื้อเนาะ กินลาบกันครับผม มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม นี่ตับมันก็เนี่ย เมนูง่ายๆบ้านๆครับผม ตำปลาหาหอยกัน หอย หอยครับผม ผ่านร้านเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆเนาะนั่งทานข้าวพอครับผมบ๊ายบายคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับไปละ มันฮ้อนอีรี